สวัสดีครับ ผมสรายุทธฉลวยนะครับ หรือน้ำโม่ลุยสวนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้ำโม่ในช่วงคุยง่ายๆสไตล์น้ำโม่นะครับ ซึ่งตรงคอนเซปต์ก็คือ สดตรงจากในพื้นที่กันเลยทีเดียว วันนี้น้ำโม่จะไปที่เขตภาคใต้นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราจะไปดูกันว่าการดูแลทุเรียนที่นครศรีธรรมราชทั้งเรื่องราคาผลผลิต แล้วก็การทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ ดี นั้นเขาทำกันอย่างไร และตอนนี้นโมอยู่กับน้องเนสแล้วครับ สวัสดีครับน้องเนสครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่า
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้าโม่ด้วยนะครับผมอ่า
อ่าน้องเนสแนะนำตัวเลย
ผมก็ ได้ครับอ่าผมนะครับนายวิษณุสุขบำเพ็งนะครับผมชื่อเล่นชื่อน้องเนทนะครับผมก็อ่าดูแลรับผิดชอบนะครับเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
อยากรู้มานานละ เกษตรกรที่ นครศรีธรรมราชเนี่ยส่วนใหญ่เขาปลูกทุเรียนพันธุ์อะไร แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงไหนของการเจริญเติบโตของทุเรียนครับ
ทุเรียนนครศรีธรรมราชนะครับผมหลักๆเนี่ยก็คือเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับผมซึ่งเอามาเสียบยอดกับ ต้นทุเรียนบ้านเพราะว่าจะทำให้ต้นเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็ สามารถที่จะทนต่อโรคนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถที่จะ รับแรงเสียดทานจากทางด้านอากาศได้ดีนะครับผมเพราะว่าทางด้านนครเนี่ยค่อนข้างจะเจอกับทางด้านฝนค่อนข้างจะเยอะทุเรียนนะครับผมในช่วงนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะแบ่งเป็น สองชุดก็แล้วกันใหญ่ๆนะครับผมก็คือเป็นทุเรียนในฤดูเนี่ยช่วงนี้จะอยู่ที่ทำใบชุดที่สองนะครับผมอ่าส่วนทุเรียนนอกฤดูนะครับผมก็เหมือนที่ทุกท่านกำลังได้เห็นนะครับผมก็คือ อ่าตัดไปบ้างแล้วแล้วก็อ่ากำลังจะตัด หรือว่าตอนนี้ก็กำลังตัดกันอยู่นะครับผมอ่าก็มีหลายช่วงหลักๆก็จะอยู่ประมาณช่วงตุลาพฤศจิกาจะเยอะที่สุดครับพี่โมครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ โอเคเลย นี่แหละที่อยากจะรู้ก็คือว่าคือในปีที่ผ่านมาเลยในปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยคือทางใต้เนี่ยฝนตกชุกมากเราจะได้ยินข่าวน้ำท่วมฝนตกชุกอะไรอย่างเงี้ย คือน้าโมอยากจะรู้จริงๆว่า เกษตรกรที่นครศรีธรรมราชเนี่ย เขามีเทคนิคและวิธีการทำให้
ครับ
ทุเรียนออกดอกนอกฤดูในได้ยังไงฮะในสภาพที่แบบฝนตกชุกแบบนี้ครับน้องเนทครับ
ครับผมก็ถ้าพูดถึงทุเรียนนอกฤดูนะครับผมคือเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมก็คือทุเรียนนครศรีธรรมราชเนี่ยอาจจะตัดช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็ทำผ่าฝนแล้วก็การทำของ เขตนครศรีธรรมราชนะครับก็คือเขาให้ความสำคัญตั้งแต่เริ่มทำใบนะครับจนถึงเก็บเกี่ยวคือทั้งปีไม่เว้นฉีดเลยนะครับไม่เว้นใส่ปุ๋ยไม่เว้นดูแลเลยนะครับก็ถ้าสมมุติเราทำใบมาดีห้องครัวเราดีนะครับใบเต็มต้นต้นแข็งแรงดีเนี่ยโอกาสที่ดอกจะออกแล้วก็จะทำให้ต้นแข็งแรงเลี้ยงลูกได้เยอะเนี่ย ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็ ช่วงหน้าฝนนะครับยายาแมลงยาเชื้อราเนี่ยก็คือราคามันดีครับพี่ อ่าพอราคามันดีปั๊บกลายเป็นว่าเกษตรกรเนี่ยกล้าใช้ยาที่มีคุณภาพอ่า แล้วก็รอบการฉีดค่อนข้างจะ การฉีดนะครับค่อนข้างจะถี่หน่อยอาการหนักถึงขั้นว่าช่วงที่ฝนตกหนักฟ้าปิดก็คือสามวันฉีดสี่วันฉีดก็มีแต่ถ้าหลักๆแล้วโดยธรรมชาติก็ประมาณสิบวันฉีดครั้งส่วนยาก็ค่อนข้างจะแพงขนาดไหนก็ไม่กลัวครับขอให้ได้ผลประโยชน์ที่
อืม
ตามที่เขาต้องการนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็คือราคาทุเรียนตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ เนี่ยที่ที่กำลังตัดอยู่เนี่ย
ณเวลานี้ อ่าอ่าชุดอ่าณเวลานี้นะครับที่ตัดนะครับราคาอยู่ที่อ่ากิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท รุ่นรุ่นเดือนตุลาคมนะครับรุ่นเดือนตุลาคมจะตกอยู่ประมาณอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงประมาณสองร้อยสิบบาท
มีหน้าละคือเกษตรกรถึงแบบกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะดูแลสิบวันครั้งสามสี่วันครั้งเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนออกนอกฤดูให้ได้เพราะว่าราคามันจูงใจนั่นเอง
ใช่ เหมือนรุ่นนี้นะครับจะตัดประมาณช่วง ปลายเดือนธันวานะครับตอนนี้ราคาที่บอกมาก็คือสองร้อยบวก อ่าแต่ก็ยังไม่ได้ทำสัญญากันนะครับราคาสองร้อยบวกแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะบวกได้ไปถึงไหนนะครับ
โอ้โห อ๋อราคานี่มาแล้ว
อ่า
Happy New Year นี่แบบ happy กันทุกคนเลย
อ่าใช่
อ
ก็สูงสุดในรือบ
ม
ของการมีทุเรียน อ่าในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ถูกต้องนะโม
ที่ทำทำกันมา นี่คือแพงมากๆครับ
<laughs> ถูกต้องนะโมนี่เคยอยู่ตั้งแต่ทุเรียนโลละแปดบาทยี่สิบบาทอะจนถึงมาตอนนี้แล้วทุเรียนโลละสองร้อยมันเป็นไปได้ยังไง โอ้โหนะฮะครับผม
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยคือหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วแน่นอนมันต้องมีการฟื้นสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาใช้
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนหลังการเก็บเกี่ยวมั้งครับที่นครศรีธรรมราชครับน้องเนตครับ
ผมก็ หลักๆนะครับคือการที่เรา ตัดทุเรียนนะครับตัดทุเรียนเสร็จเนี่ยก็คือเราก็ต้องฉีด ดักเชื้อราไว้ทุกรอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราตัดทุเรียนหมดนะครับก็คือเป็นการล้างต้นนะครับก็คือเราจะใช้ตัวฟังกุลานนะครับผมอ่า เป็นตัว copper ไฮดรอกไซด์นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยจะกำจัดพวกใบจุดสาลายนะครับราสนิมนะครับแล้วก็กันพวกราสีชมพูไว้ด้วยนะครับเพราะว่าทางนครเนี่ยค่อนข้างจะตัดช่วงหน้าฝนอ่าก็ตัวฟังกุลานก็จะเป็นพระเอกในพื้นที่นะครับเพราะว่าเป็นสูตรทนฝนด้วยนะครับ ส่วนยา แมลงนะครับผมอ่าเมื่อก่อนอาจจะมีอ่าตัวเหมือนของโซตัสก็เป็นตัวไปน็อกนะครับก็คือคอไพริฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทินนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือโดนแบนไปนะครับผมก็เลยมีตัวขึ้นมาใหม่ที่เริ่มดังในตลาดนะครับผมก็คือตัวลิปนะครับเป็นสารอ่า พิริมีฟอร์ดนะครับผมอ่าก็ใช้ในการที่อ่าล้างพวกแมลงต่างๆนะครับผมให้ เกลี้ยงไปหมดเลยนะครับนี่คือการล้างต้นทุเรียนอ่าส่วนทางดินนะครับผมทางดินนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นการล้างสารอ่าเพราะว่าการนอกฤดูเนี่ยมันต้องใช้สารแพคโคบิวซาโซในการยับยั้งการ
อืม
เจริญเติบโตเพื่อให้ออกดอกผิดนอกฤดูนะครับผมก็ การที่ว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบรากเนี่ยครับค่อนข้างจะชะงักอ่าออกดอก ออกใบเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับก็คือต้องเอาตัวอ่าลีโอเทคนะครับผมของโซตัสเนี่ยหรือว่าตัวฮิวเมทเทสอ่าซึ่งเป็นสูตรน้ำเนี่ยอ่าฉีดทางดินนะครับผมเพื่อ ทำฟื้นฟูระบบดินใหม่นะครับให้รากเดินดีอ่าใช้ร่วมกับตัวเทอราคอซูเปอร์เอ็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นยาเชื้อรานะครับผมพระเอกในพื้นที่เหมือนกันนะครับผมอ่าก็จะทำอย่างเนี้ยประมาณสองรอบนะครับเพื่อเป็นการล้างต้นแล้วก็เป็นการสลัดใบเก่าทิ้งด้วยครับนโมครับอ่าท่านผู้ชมเพื่อว่า
อืม อืม
ให้ อ่าใบได้แตกใหม่นะครับถ้าใบเก่าไม่ร่วงใบใหม่ไม่แตกครับอ่าประมาณนั้นครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของเกษตรกรที่นครศรีธรรมราชและแน่นอนตอนนี้เนี่ย ที่ไหนที่มีป่ายางพาราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือทางภาคใต้เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยโค่นป่า ยางพาราออกปลูกเปิดเป็นป่าทุเรียนใหม่ อยากจะให้น้องเนสเนี่ย ฝากถึงสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนใหม่ว่ามันจะต้องมีการดูแลต้นทุเรียนใหม่ยังไงในการที่จะเปิดป่าทุเรียนใหม่ครับ
อ่านะครับก็เริ่มต้นก่อนนะครับก็คือเหมือนณเวลานี้นะครับหลายๆคนเนี่ยตัดสินใจยากอยู่ว่า จะล้มยางพาราเพื่อจะปลูกทุเรียนต่อดีไหมนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีขั้นต่ำนะครับในการที่จะได้ผลผลิตนะครับก็ ที่ ผมสืบตลาดมาแล้วก็แนวโน้มนะครับผมราคายิ่งวันยิ่งแพงนะครับผมแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าทุนเราลงไปประมาณไหนนะครับ ที่มองนะครับก็คือยังแพงไปอีกครับเพราะว่าจีนเองก็ยังกินได้ไม่ครบทุกมณฑลเลยนะครับอ่า
โอ้โห
แล้วเหมือนอ่าการที่สมมุติตัดสินใจว่าเราอ่าจะปลูกทุเรียนแล้วนะครับผมอ่าเริ่มต้นเนี่ยพอเรา อ่า โค่นยางลงนะครับผมเริ่มต้นเลยเราก็ต้องใช้ตัวเทอราคอซูเปอร์เอ็กซ์นะครับอ่าร่วมกับตัวฮิวเมตนะครับในการฉีดดินก่อนล้างเชื้อราแล้วก็ปรับสภาพดินให้ดีก่อนนะครับเพื่อให้อ่าการที่เราลงทุเรียนไปเนี่ย
อืม
ให้มันมีผลเสียน้อยที่สุดกับทางด้านต้นทุเรียนของเรานะครับแล้วก็ให้เจริญเติบโตดีที่สุดนะครับ ส่วน ทางใบนะครับผมทางใบเนี่ยผมจะแนะนำตัว นูเทคซูเปอร์เอ็นนะครับผมสูตรสเปรย์ไดนะครับสามารถกินได้ยาวนานถึงสิบสี่วันนะครับผมอ่าแล้วก็ใช้ร่วมกับตัวเกอร์มาพลัสนะครับผมก็คือเป็นตัวสาหร่ายอ่าสูตรเข้มข้นนะครับผมอ่าหลักๆมีสองตัวนี้นะครับผมถ้าจะเสริมไปอีกนะครับผมก็จะมีตัวยูทิไลท์นะครับผมซึ่งยูทิไลท์เนี่ยเป็นธาตุอาหารรองเสริมอ่าที่อ่าครบวงจรแล้วก็อ่ามีธาตุอาหารครบครันนะครับแล้วก็อ่า สามารถกินได้ยาวนานเหมือนกับซูเปอร์เอ็นเลยนะครับจะเป็นสาม สามตัวในการใช้ในการฉีดพ่นนะครับผมส่วนยาเชื้อราเราก็ใช้เทอราคอฉีดดินตลอดนะครับอ่า ส่วนยาแมลงนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นพระเอกของโซตัสมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรเลยนะครับสำหรับตัวสตาร์เกิลจีนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราใส่ใส่โคนต้นได้เลยนะครับการทำงานก็คือฆ่าเพลี้ยที่อยู่ในต้นจะเป็นมอดมดปลวกนะครับผมก็สามารถจัดการได้หมดนะครับก็คือ ทางใบถ้าเราไม่ว่างที่จะฉีดเท่าไหร่ในการดูแลนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยสำหรับ
นี่ครับ
การดูแลต้นทุเรียนใหม่นะครับ แล้วก็ท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนมือเก่าแล้วก็มือใหม่ที่อยากจะปลูกทุเรียนมาครับตรงนี้ครับ
ครับผมก็ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับผมก็มีปัญหาก็คือมีลมแรงนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยเสียหายกันไปค่อนข้างจะเยอะในด้านผลผลิตแล้วก็ต้นก็ล้ม แล้วก็กิ่งก็เหมือนกันครับคือล้มกันเยอะมากนะครับผมก็ ก็อยากให้ บำรุงให้ถึงนะครับดูแลดีๆเหมือนลูกก็พยายามโยงกิ่งโยงลูกนะครับผมเพื่อลดปัญหาการหลุดร่วงแล้วก็ปัญหาลมปัญหาฝนนะครับผมอ่าส่วน คนที่จะ ปลูกใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องคิดมากครับก็คือลงไปเลยครับอย่างน้อยๆห้าหกปีเนี่ยราคายังไงก็ไปได้แน่นอนนะครับผมถ้าสมมุติเราทำดีนะครับเราดูแลดีเราใส่ปุ๋ยเราฉีดยาบำรุงตลอดเนี่ย บางบางทีนะครับสามปีครึ่งก็ให้ผลผลิตแล้วครับอ่าแต่ถ้าสมมุติเราทำแบบเรื่อยๆเราทำแบบ อ่าตามระบบช้าๆของมันเนี่ยบางทีห้าปีหกปีถึงจะให้ผลผลิตนะครับซึ่งมันจะใช้เวลานานกว่าเกือบสองเท่าเลยนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุเรียนเนี่ย ราคาดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยตลอดนะครับเพื่อว่าให้เกษตรกรเนี่ยได้มีใจในการทำแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าครับนโมครับท่านผู้ชมครับ
โอเคเลยนะครับก็สำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่ เพราะอย่างที่น้องเนสบอกก็คือราคาทุเรียนเนี่ยยังไงก็น่าจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตราบใดที่ความต้องการของตลาดโลกก็ยังมีอยู่และท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเนสไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับ
และก็ฝากคุณผู้ชมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามรายการน้ำโมลุยสวนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางรายการน้ำโมนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเนสก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ